Kampung-Sci Channel นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปลูกทุเรียนแบบสามขานะครับ ที่เรามีการปลูกเอาทุเรียนบ้านนะครับ สามต้นต่อหนึ่งโคกนะครับ แถวนี้ก็จะปลูก ห้า ต้นด้วยกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ปลูกไปประมาณ สาม วันนะครับ มาดูครับท่านผู้ชมนะครับ ใบของต้นทุเรียนบ้านนะครับ ยังปกติอยู่นะครับ ไม่มีอาการเหี่ยวหรือเกิดอาการตายนะครับ ท่านผู้ชมไปดูอีกโคกหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ยังปกตินะครับนะก็โอเคอยู่นะครับ สภาพดินก็โอเคนะครับ ต้นก็ยังไม่ได้ตายนะครับ ท่านผู้ชมนะโอเคอยู่นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ มันมีความสำคัญที่ต้นต่อตัวนี้ครับ ก็คือทุเรียนบ้านจะเสริมความแข็งแรงให้กับลำต้นที่เราจะมา ปลูกนะครับ เราจะทาบกิ่งนะครับนะท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นลักษณะของต้นทุเรียนที่เราผ่านการปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ สาม วัน นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ ใบมะพร้าวนะครับ ในการที่จะปกบังนะครับ แสงแดดเพื่อที่จะไม่ให้ทำต้นทุเรียนนะครับ ได้รับแสงมากเกินไป อาจจะทำให้ เกิดการเหี่ยวเฉาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในอีกแถวหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมเป็นต้นที่ผมปลูกไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ต้นนี้นะครับ โคกนี้สามต้นนะครับ มีการแตกยอดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็จะสูงไปนะครับ ในต้นนี้ครับ มีการแตกยอดนะสวยงามนะครับ ท่านผู้ชม ทุเรียนบ้านนะครับ มีการเจริญเติบโตเร็วมากนะครับนะผมขอบอกเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ไปทำลักษณะอย่างนี้นะ ผมเชื่อว่าต้นทุเรียนของท่านนะครับ เกิดการเจริญเติบโตที่ดีแน่นอน มีความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับนะ ไอ้ใบมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็คือ <laughs> แก่ไปแล้วนะครับ อันนี้ทุเรียนนะครับ แตกยอดไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็สวยงามนะครับ มีบางต้นอาจจะมีแคระตัวเล็กบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ท่านผู้ชมแต่เราต้องดูลักษณะของใบนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ เดินต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ก็ถือว่าต้องให้ความใส่ใจนะครับนะต้องมีการตรวจดูแปลงทุกๆวันนะครับ มีการแตกยอด มีแสดงว่า รากมีการแผ่หรือว่าเกิดการขยายนะครับนะ ถ้าไม่มีการแตกยอดเนี่ยคือว่า รากไม่เดินนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็ก็โอเคนะครับ ในในส่วนของแถวตัวนี้ครับ ถือว่า ปลูกไปแล้ว เจ็ด วันก็ ได้เห็นภาพลักษณะอย่างนี้นะครับ คนปลูกก็มีความดีใจนะครับ มีความชื่นมื่นนะครับ เพราะว่าทุเรียนมีการเจริญเติบโตนะครับ พอหลังจากนี้ประมาณสัก สองสามสัปดาห์เดี๋ยวผมก็จะลงต้นพันธุ์นะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้ท่านผู้ชม ติดตามดูว่า จะเป็นการปลูกแบบไหนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับ เพราะ เป็นคลิปที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ สามารถที่จะช่วยท่านในการที่จะปลูกทุเรียนได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ